รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ในรายการรักลูกถูกทางนำเสนอเนื้อหาที่อยู่กับความสนใจของคนในสมัยนี้ คือเกี่ยวกับเกมโปเกมอน ครอบครัวไทยหลีกเลี่ยงได้ไหมในการที่ลูกจะไปเล่นโปเกมอน หรือหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรารู้ไหมว่ามันมีดีอะไร ไม่มีดีอะไร มีอะไรที่เราควรจะระวังบ้าง ซึ่งเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่รักลูกอย่างถูกทาง วันนี้รายการรักลูกถูกทางนำเสนอ สิ่งที่พ่อแม่ควรรู้ก่อนที่จะมีการเล่นโปเกมอนกันในครอบครัวค่ะ
เกมโปเกมอนตอนนี้เนี่ยพ่อแม่คงหลายๆคนคงเห็นลูกเล่นหรือว่าไปเล่นกับลูกด้วยเนี่ยนะครับ ข้อที่ควรรู้อันดับแรกที่สำคัญก็คือว่าเกมนี้เนี่ยไม่อนุญาตให้เด็ก อายุที่ต่ำกว่า สิบสาม ปีเล่นนะครับซึ่งเป็นกฎหมายจากผู้พัฒนาเกมที่ทางฝั่งประเทศอเมริกานะครับในประเทศยุโรปก็ใช้กฎหมายเรื่องนี้ด้วยกันนะครับในของเมืองไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยเล่นกันได้เป็นปกตินะครับ เจ็ดแปด ขวบก็เล่นเพราะฉะนั้นพ่อแม่พ่อแม่พึงตระหนักว่าที่เด็กกำลังเล่นอยู่เนี่ยนะครับเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายพื้นฐานของผู้พัฒนาเกมนะครับอันที่สองคือว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเป็นเกมที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือตอนโหลดเกมมาเนี่ยไม่ได้เสียเงินนะครับแต่ว่าพอไปเล่นเกมเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะมีไอเทมมีสินค้าต่างๆที่เป็นสินค้าดิจิทัลที่อยู่ในเกมนะครับซึ่งอาจจะต้องไปใช้เงินจริงๆซื้อมานะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็ควรที่จะรู้ว่าเกมเล่นได้ระดับหนึ่งก็คือเล่นได้ฟรีนะครับแต่เล่นอีกระดับหนึ่งก็คือต้องเสียเงินเสียทองเหมือนกันนะครับ อันที่สามก็คือมีเรื่องของความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยที่ว่าคือว่าเด็กๆอาจจะเล่นเกมโดย สนุกสนานมากนะครับไปเจอกับคนแปลกหน้าอาจจะถูกคนแปลกหน้าเนี่ยชักจูงหรือว่าลักพาตัวได้นะครับหรือแม้กระทั่งการเล่นเกมในพื้นที่ที่อันตรายนะครับถนนหนทางต่างๆหรือการเล่นเกมที่อยู่ในช่วงเวลายามวิกาลนะครับเพราะว่าเกมนี้มันเล่นได้ตลอดเวลานะครับอยากออกจากบ้าน สี่ห้า ทุ่มก็ออกไปเล่นได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือการเล่นเกมนี้นะตัวโปเกมอนเนี่ยจะไปอยู่ตามสถานที่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเด็กๆอาจจะไปล่วงละเมิดพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของคนอื่นด้วยได้ซ้ำไปนะครับถ้าตัดสินใจว่าจะเล่นนะครับออกไปเล่นกับลูกนะครับแต่ว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ถ้าอายุยังไม่ถึงก็ไม่ควรจะให้เล่นจะดีกว่าครับ
พ่อแม่ควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องโปเกมอนมากทีเดียว เหตุผลก็คือมีการเคลื่อนไหวออกไปนอกพื้นที่ ออกไปตามที่ต่างๆ ที่เป็นที่ที่เราไม่สามารถจะกำหนดได้ว่าเราจะควบคุมให้ลูกเข้าไปอยู่ในพื้นที่ ที่ปลอดภัยและไม่ปลอดภัยอย่างนั้นไหม พ่อแม่ที่เป็นห่วงลูกจึงจำเป็นต้องเข้าใจ อะไรหลายอย่าง เกี่ยวกับการเล่นโปเกมอนของเด็กๆ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง